สวัสดีครับ วันนี้มาปูกระเบื้องตี้บ้านนะครับผม ต้องขอขอบคุณทีมงานพ่อเพชรบันเทิงนะครับ และทีมงานพ่อเหรียญเกษตรยนต์นะครับผม ฟังจื่อทีมงานแต่ละท่านนะครับ อาจจะไม่เกี่ยวแต่กับการก่อสร้างนะครับผม <laughs> แต่ฝีมือสองท่าน โอ้โห สุดยอดครับ อันนี้ป้อเหรียญจะปูตังนอกครับ แต่ป้อเพชรปูตังในครับ เอาขนห้องกั๋นไปเลยนะครับผม และบรรยากาศวันนี้ก็ฝนตกนะครับผม นี่ครับ อันนี้พ่อเพชรบันเทิงนะครับผม ตึงสวนสนุก รถเกี่ยว รถไถนานะครับผม รับทุกอย่างครับ รับก๋านก่อสร้างตวยครับ นี่ สุดยอดเลยครับผม หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าป้อเพชรบันเทิงคือใผ คือป้อของผมเองครับผม จื้อแต๊ว่านายสมเพชร ราชงามเมืองนะครับผม ช่วงนี้นะครับ ใผตี้ก่ำลังมองหารถเกี่ยวข้าวไปเกี่ยวนาท่านครับ ติดต่อได้ครับผม เดี๋ยวเฮาไปผ่อตังนอกครับ อันนี้พ่อเหรียญเกษตรยนต์นะครับ ซึ่งเป๋นพ่อต๋าของผมเองครับผม จำหน่ายอุปกรณ์การเกษตรทุกชนิดนะครับผม ใผตี้ก่ำลังเซาะหารถไถนาราคาถูกนะครับผม นี่เลยครับ พ่อเหรียญเกษตรยนต์นะครับผม ติดต่อได้เลยครับ พิกัดอยู่หน้าวัดดงชัย อำเภอเวียงเชียงรุ่ง จังหวัดเชียงรายนะครับผม รถไถนาครับ จะจอดอยู่ตี้ในบ้านในกาดหั้นเลยครับผม ซึ่งบรรยากาศวันนี้ครับ ฝนตกนะครับผม แต่เป๋นในฮ่มนะครับ แต่ก็สามารถเยียะได้อยู่นะครับผม นี่ครับ ดูฝีมือก่อนครับ โอ้โห แต่ละท่านนะครับ สุดยอดนะครับผม อันนี้ใก้จะแล้วแล้วครับ ไปผ่อป้อตังในลอ นี่ครับ อันนี้ก่ำลังปูนี่ครับ ใก้จะแล้วแล้วครับผม ใผตี้ก่ำลังจะต่อเติมบ้านนะครับ หรือว่าสร้างบ้านสร้างจองนะครับ บ่ว่างานเหล็กงานปูน ติดต่อได้นะครับผม